สวัสดีครับ ผม Eaksaimai ครับ วันนี้จะมาส่งงานฮอสเกล เอ็ม ดี ห้าร้อย ลำนี้นะครับ ก็ติดตั้งกล่อง เอช วัน นะครับ ตอนนี้มันบิน auto flight อยู่ ประมาณนี้วิทยุของเราครับอยู่อย่างนี้ครับ ก็ อันนี้ลูกค้าเบิกใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ ตัวลำไส้ในมันจะเป็น เอ็กซ์ แอล Power ห้าห้าศูนย์ ครับ จะนิ่งประมาณนี้เลย ครับ เดี๋ยวการบินยังไงจะเป็นยังไงบ้างผมพาไปดูเลยครับ
I believe 그댄 곁에 없지만 이대로 이별은 아니겠죠. I believe 나에게 오는 길은 조금 멀리 돌아올 뿐이겠죠. 모두 지나간 그 기억 속에서 내가 나를 아프게 하며 눈물을 만들죠. 나만큼 울지 않기를 그대만은 눈물 없이 널 편하게 떠나주기를 언젠가 다시 돌아올 그대라는 걸 알기에 난 믿고 있기에 기다릴게요. 난 그대여야만 하죠. I believe 내가 아파할까봐 그대는 울지도 못했겠죠. I believe 흐르는 내 눈물이 그댈 다시 내게 돌려주겠죠. 자꾸 멈추는 내 눈길 속에서 그대 모습들이 떠올 눈물을 만들죠. 나만큼 울지 않기를 그대만 은
โอเคไปดูนากันเลย
눈물 없이 날 편하게 떠나주기를. 언젠가 다시 돌아올 그대라는 걸 알기에 난 믿고 있기에 기다릴게요. 난 그대여야만 하죠. 나 그대 알기 전 이 세상도 이 렇 게
เป็นยังไงบ้างครับงานของผม เอ็ม ดี ห้าร้อยติดตั้งกล่อง เอช วัน ครับก็ออกมานิ่งประมาณนี้เลย ก็ใครสนใจงานครับติดต่อผมได้เลยครับ Eaksaimai ติดต่อได้ทุกช่องทางครับ Facebook ไลน์ Inbox แล้วก็เบอร์โทรครับยินดีให้บริการครับงานดีงานไวได้คุณภาพครับขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
그대란 이유만.